เครือข่ายชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทยจัดงานแถลงข่าวรวมพลังกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองน้อมใจถวายพระพรพ่อหลวงของแผ่นดิน เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยจุดประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นางชุติมา มอแลกูรองประธานคณะกรรมการจัดงานได้กล่าวว่า เนื่องด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรงเสด็จไปถึงถิ่นทุรกันดารตามตะเข็บชายแดนและทรงพระราชทานความอนุเคราะห์แก่ครอบครัวที่ยากไร้ทรงชี้แนะการพัฒนาตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีความรักความห่วงใยต่อประสงค์นิกรของพระองค์และเมื่อพระองค์ทรงประชวรพวกเรากลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองกว่า สี่สิบ ชนเผ่าทั่วประเทศทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้จึงได้ร่วมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์และสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจหลายหน่วยงานจัดงานประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละชนเผ่าเพื่อถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงทางด้านนายวุฒิบุญเลิศกรรมการจัดงานได้กล่าวต่อด้วยว่าภายในงานวันประกอบพิธีจะมีการจัดการเสวนาในหัวข้อพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าต่อชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทยและทำความดีตามรอยพระบารมีในหลวงรวมทั้งการแสดงวัฒนธรรมของแต่ละกลุ่มชนเผ่าและการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในภาษาของแต่ละชนเผ่าพร้อมกับจุดเทียนชัยถวายพระพรในช่วงค่ำด้วยการจัดงานในครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมสะท้อนถึงประเพณีอันดีงามของชนเผ่าพื้นเมืองต่างๆที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานและสร้างความรักความสามัคคีของชนเผ่าต่างๆในฐานะพระสงฆ์นิกรภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประชาชนทั่วไปสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ในวันที่ ห้า และ หก พฤษภาคมนี้ณ สวนอัมพร